สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับผมเมื่อคืนนะครับท่านใดที่ติดตามลาวสามัคคีเนาะยินดีด้วยนะครับเนาะผมให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับใครรูดที่เจ็ดนะครับเข้าไปที่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสองสองเจ็ดเน้นๆนะครับ ก็ถือว่ามาเด้งๆเลยนะครับรอบนี้ยินดีด้วยนะครับ สามัคคี วี ไอ พี ให้สามกับเจ็ดผลที่ออกแปดหกสองกับเก้าแปดอันนี้หลุดไป ลาว วี ไอ พี ให้ห้ากับเก้าผลที่ออกหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์หนึ่งใครรูดที่ห้าเข้าไปที่เจ็ดห้านะครับ ก็หลุดไปหนึ่งรอบนะครับพี่ๆเนาะเมื่อคืนนี้ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับค่ำคืนวันที่สี่นะครับเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะขอโทษขอโทษที่ลงแนวทางช้านะครับพอดีว่าผมเพิ่งเลิกงานนะครับพี่ๆเนาะ สามัคคีนะครับให้ไปที่เลขสองกับเลขหกนะครับรูดที่ รูดที่สอง สองศูนย์ สองสี่ สองหก หกศูนย์ หกศูนย์หกสี่ หกเจ็ดนะครับสามตัวหกสองศูนย์นะครับ อขอโทษด้วยนะครับ สองศูนย์เนาะสองหกแล้วก็ หกเจ็ดนะครับพี่พี่เนาะ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนเนาะนะครับ เพื่อนๆข้างห้องนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะ สามัคคี วี ไอ พี นะครับพี่ๆให้เจ็ดกับหนึ่ง รูดไปที่เลขเจ็ดนะครับ หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งแปด เจ็ดสองเจ็ดหก เจ็ดแปดสามตัวหนึ่งเจ็ดสองนะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลข ศูนย์กับเลขสี่นะครับ รูดไปที่เลขศูนย์ ศูนย์ก็จะมีนะครับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เจ็ด สามตัวสี่ศูนย์ เจ็ดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็ขอให้ เพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกท่านเลยที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับสวัสดีครับ